สั่งมาเยอะนะฮะ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ ให้ดู action กด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าเทิงนะครับผมทริปนี้นะครับก่อนที่เราจะไปตกปลานะครับผมนะ เราจะมารีวิวคันเบ็ดสักหน่อยครับผมนะ ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับผมนะว่าน้าเทิงใช้คันเบ็ดอะไรนะครับ ผมใช้คันเบ็ดจีนครับผมนะ เบ็ดราคาถูกนะ <laughs> โอเคนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตกอ่าสำหรับเอาไว้ตกปลาช่อนนะ ปลาช่อนนะครับผม โอ้โห ตัวนี้มีไซส์ครับผม ตัวนี้มีไซส์เลยอ่ะ นะ นี่ครับ ตัวนี้ไซส์สวย อือหือ ตัวนี้มีไซส์ขึ้นมานิดนึงนะครับผมพอใส่แกงเลยนะ ว้าว ก็ตกมานะปลากระสูบน้ำไหลนะครับผม อุ้ยโดนท่านผู้ชม ยาวเลย นี่ครับผม ว้าวสุดยอด โดนเลย กระสูบแม่น้ำ นี่ครับ เรียบร้อยครับกระสูบ ขอเก็บนะครับโอ้โห ดีนะที่เปลี่ยนช็อค เป็นสายฟลูโรคาร์บอนนะ แล้วก็ อ่าล่าสุด กระพงนะครับผมก็ จัดมาแล้วนะครับผมนะ อุ้ยขอบคุณครับ น้าหน่อยฟิชชิ่ง <laughs> จะช้อนปลาให้นะฮะ <laughs> ดึงแรงมาก โอ้โห ใช้เนี่ยครับ ลูกออสปีศาจนะครับผมนะ สุดยอด กัดเลย ตึ๊บด้วยคันจีนนะครับผมถามมาเยอะเลยนะครับผมนะ เอ้ยทำไมถึงต้องใช้คันจีนนะครับผม โอ้โหนะเทิงโอ้โหยอด subscribe ก็เยอะแล้วนะทำไมไม่ใช้ของดีๆไปเลยนะครับผมผมก็อยากจะบอกว่าอยากจะตอบแบบนี้นะครับ เอ่อ เพราะว่า ตอนที่ผมเริ่มต้นทำคลิปนะครับผมนะผมเริ่มต้นจากเอ่อ คันคัน ถูกๆนะครับผมมีแค่คันและรอกนะเริ่มต้นทำคลิปนะครับจนมีผู้ติดตามผมก็ มากขึ้นนะรู้จักผมด้วยอุปกรณ์ธรรมดาธรรมดาถูกๆนะผมก็ อยากจะใช้ของไม่หวือหวานะ <laughs> ไม่แพงนะครับผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นักตกปลารุ่นใหม่ด้วยนะครับผมนะสำหรับคนมีงบน้อยนะครับผมนะ ของแพงก็ซื้อได้เหมือนกันนะแต่ยังไม่อยากใช้นะครับผมนะ ขอใช้แบบ <laughs> พอเพียงพอประมาณของเราดีกว่านะครับผมเพราะว่าน้าเทิงนะครับผมเป็นคนที่ ใช้อุปกรณ์เปลืองมากนะส่วนใหญ่ก็อย่างกับคันนี้นะ หักไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม หัก <laughs> คันที่จะมารีวิวเนี่ยหักนะครับผมนะเพราะว่า อือ เป็นคันที่ซื้อ ร้านเบ็ดนี่แหละร้านเบ็ดแถวบ้านเรานี่แหละนะ อ่ามันเป็นคันจีนนะครับผมนะเพราะว่ามันมีตัวหนังสือจีนอะนะนะเธอคงคิดว่าเป็นเป็นคันที่เขา สั่งมาจากอ่าจีนมากกว่านะครับผมนะ นะเธอก็ไม่อยากจะใช้นะครับของอ่าคันที่มันอุปกรณ์ที่มันแพงๆนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยดูแลรักษานะครับทำหักบ่อยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อุบัติเหตุนะครับผมนะไม่ใช่แบบว่าไปตกปลาแล้วก็หิ้วปลาขึ้นอัดปลาแล้วหักไม่มีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุบัติเหตุนะไปเกี่ยวกับข้างหลังบ้างนะครับไปเกี่ยว หญ้าบ้างแล้วก็ ปลายคันก็เลยหักอะไรประมาณนี้ไปฟาดใส่ เสาไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ครับผมนะก็เลยหักนะครับผมนะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมคันเนี้ยนะที่ คนถามเข้ามาเยอะเลยนะครับผมเป็นคันเวทสองขีดแปด เฮ้ยไม่ใช่ เวทสองขีดห้านะครับผมนะ คัน ยู แอล นะครับผมนะตอนนี้หักไปเรียบร้อยละ หัก ใช้งานไม่ได้นะครับผม ตอนนี้นะเทิงก็เราจะมาลองสั่งสินค้าจาก Shopee นะแต่ จัดส่งจากเมืองจีนนะครับเป็นเป็นคัน แบบเดียวกันเลยนะครับผมนะ อ่านี่สุดยอดเดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าสั่งจากร้านไหนนะครับก็ ก่อนที่ <laughs> ขอแนะนำดีกว่านะครับผมไม่ต้องทำตามน้าเทิงก็ได้นะครับผมอาจจะซื้อตามร้านเบ็ดอ่าแถวแถวใกล้ๆบ้านก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าน้าเทิง ไม่มีอะไรจะมาทำคลิปแล้วนะก็เลยมารีวิว คันของตัวเองแล้วกันนะครับผมนะให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อก็ดูคลิปนี้ก่อนประกอบเอาไว้ประกอบกันแล้วกันนะครับผมนะเนี่ยหักไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยแต่ก็ตกปลาได้หลากหลายนะครับผมนะ จะมาลองสั่ง เบ็ดลักษณะเดียวกันเนี่ยนะ คิดว่า ผมดูรูปร่างดูรูปภาพแล้วนะใน Shopee นะครับผมคิดว่ามันน่าจะ เป็นตัวเดียวกันนะครับผมนะโอเคเข้าไปเลยครับผมนะ อ่าเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนนะครับผมนะคันอยู่ไหนเอ่ย อ่า แป๊บหนึ่ง ก็เป็นนี่เลยครับผมขึ้นมาเรียบร้อยละนะเดี๋ยวผมจะขึ้นอ่า ไว้ข้างๆแล้วกันนะครับหน้าจอนะหน้าจอที่ที่ผมดูอยู่เนี่ยครับผมนะก็จะเป็นลักษณะอ่าอุปกรณ์ตกปลาคัน ยู แอล นะ ก็ เป็นคันเล็กๆนะใช้ก็ได้ประมาณสักห้ากรัมถึงแปดกรัมนะเหยื่อนะครับผมนะ อ่านะสำหรับเหยื่อห้ากรัมถึงแปดกรัมประมาณนี้ครับผมนะเพราะว่าเป็นคันเล็กๆนะผมก็จะเล่นสไตล์นี้นะครับผมนะเพราะว่าหักบ่อยเหลือเกินนะครับผม ก็เนี่ยฮะอ่าไม่ค่อยเห็นใส่แว่นอ่ะขออนุญาตถอดแว่นแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดมันก่อนนะเป็นคันเวทสองขีดห้านะครับผมนะ เป็นคัน ยู แอล นะครับผมลักษณะนี้เลยนะ ดูรูปร่างหน้าตาเนี่ยโอ้โหดู คนรีวิวนะครับผมเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ดูนะถ้าได้มานะ จะทำแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับลักษณะคัน แต่มันเป็นสีแดงนะครับผมนะตัวนี้เป็นสีดำนะ ดูดูหลายๆ รูปแล้วกันนะ โอเค จะซื้อลักษณะนี้เลยนะครับผม นะ สั่งเลยครับผม ผมจะสั่งอยู่สี่ชุดนะครับผมนะ <coughs> ก็จะสั่งมา ใช้เองสองชุดนะแล้วก็จะส่งให้ลุงแดงอีกสองชุดนะครับผมนะลุงแดงแกจะเอาไป ตกปลากดนะ <laughs> จะไปเล่นปลากดนะสั่งสี่ชุดแล้วกันนะก็ซื้อเลยนะครับผมซื้อเลย โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับถ้าของมาถึงนะครับเดี๋ยวจะเราจะมาอ่า เปิดกล่องแกะกล่องมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมนะว่ามันจะเหมือนตัวนี้ไหมนะ ตัวนี้ก็หักไปเรียบร้อยแล้วนะ สุดยอดอะนะกระพงก็ได้นะครับผมกระสูบน้ำไหลก็ใช้ดีนะครับ ปลาช่อนนะ สุดยอดนะครับผมใช้เหยื่อเล็กๆนะเล่นปลาช่อนนะครับผมนะโอเค ส่งไปอ่าตอนนี้ก็ซื้อไปเรียบร้อยนะครับสี่ชุดนะครับผมนะ อืมก็ ส่วนใหญ่นะครับนะเธอก็จะซื้อ อุปกรณ์อ่ะไม่ จะซื้อทีละประมาณ สองสาม ชุดเลยนะครับ สองสาม คันเลยนะครับผมไม่ได้ซื้อทีละคันนะครับผมนะผม อย่างที่บอกนะผมใช้เปลืองนะครับผมนะเพื่อนๆมาเที่ยวบ้านนะก็จะเห็นคันเบ็ดของผมหักบ้างปลายหักบ้างหักสองท่อนสามท่อนบ้างแล้วก็ขอเอาไปซ่อมนะ ซ่อมเสร็จก็มาคืนให้ผมบ้างก็มีเลยนะครับผมนะผมก็ยังใช้อยู่นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับรอ รออีก แป๊บหนึ่งนะ ว้าวสุดยอดนะ อ่าสินค้าจากเมืองจีนนะครับผมดูแบบว่าโอ้โหมัน packing มาแพ็คแบบว่า อ่าในเนี้ยมีสองคันนะอีกสองคันนะส่งไปที่บ้านลุงแดงนะครับผมนะ นะถึงประมาณสองคันดูมันมันส่งมานะมัน ไม่ได้ใส่ท่อ พี วี ซี นะครับผมนะใส่เป็นกล่องแบบนี้นะครับไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผมนะ ไม่รู้ผ่านมาได้ยังไงนะ ตรงนี้น่าจะอืม มีสติกเกอร์กันแตกด้วยของบริษัทขนส่งของเขานะครับผมที่ข้ามแดนมานะครับ น่าจะผ่านมาอย่างถูกต้องนะครับผมนะผ่านมาแบบ อ่าถูกต้องไม่ได้ผ่านมาแบบอ่า ทางธรรมชาติแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> ข้ามมาอย่างถูกต้องนะครับผมข้ามแดนมานะครับผม นะรับรองได้นะครับผมแล้วก็นี่ครับ บริษัทขนส่ง เจ แอนด์ พี ก็มาส่งให้นะเทิงเรียบร้อยนะครับผม ดูแล้วกล่องมันไม่น่าจะทนทานไม่น่าจะแข็งแรงเลยนะครับผมเนี่ยอะดูดินะแพ็คมาแค่นี้เองนะครับผม นะ โอ้โห โอ้โห แม่ง อืม จะหักหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาดูแกะดูครับผมโอ้โห สุดยอดนะ ได้ละ เบ็ดเมืองจีนนะครับผมนะ ข้ามมาทางธรรมชาติเอ้ยไม่ใช่ข้ามมาอย่างถูกต้องนะครับผมไม่ได้อ่าลักลอบมาทางธรรมชาติอะไรประมาณนี้ไม่มีนะครับผมนะ เนี่ยครับผมนะ กว่าจะมาถึงโอ้โห โดนกักตัวอีกหลายวันนะสิบสี่วันเลยนะกว่าจะมาถึงนะเทิงนะครับผมนานมากอือหือนี่ครับได้ละ yes เดี๋ยวมาแกะดูครับผมอืม โอ้ โอเค นะ อ่าอีกนิดนึงนะ ก็อยากจะฝากไว้นะครับผมสำหรับน้องๆหรือว่านักตกปลานะครับที่งบน้อยนะครับ อ่าอย่างกับน้าเทิงนะครับก็ฝึกฝนด้วยคันถูกๆนะครับคันพอประมาณที่เราจะหาซื้อได้นะครับผมนะ ถ้าเรามีโอกาสได้ไปเล่นของดีๆแพงๆนะครับ อ่ะอยากจะบอกว่าใช้มันชำนาญซะก่อนนะครับผมนะคันที่อุปกรณ์ที่มันประหยัดประหยัดนะครับผมนะถ้าเรามีโอกาสเรามีเงินนะครับ ได้ไปเล่นของดีๆของแพงๆนะครับฝีมือเราอาจจะ ดีขึ้นก็ได้นะเพราะว่าคันพวกนั้นนะครับเขาทำมาอย่างดีนะเพราะว่าวัสดุของเขาดีมันอาจจะช่วย ในเรื่องของการ ทำให้เราตกปลาได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะการส่งเหยื่อการอะไรนะครับ นะเพราะว่าของแพงมันก็ดีนะครับผมแล้วก็ <laughs> แล้วแต่นะครับที่ตัดสินใจซื้อนะครับผมส่วนน้าเทิงก็นะ มาเล่นแบบเนี้ยนะ คันพอประมาณนะนะ ไม่ได้เบียดเบียนครอบครัวนะครับ <laughs> เป็นไปกู้เงินมาซื้อคันเบ็ดอะไรไม่มีหรอกครับผมนะ มีเงินในกระเป๋าทำ YouTube ได้ก็ มาซื้อคันเบ็ดนะส่วนใหญ่ที่ทำ จะเน้นหนักไปทางพวก อุปกรณ์ถ่ายภาพมากกว่านะเป็นกล้องหรือว่าอุปกรณ์ตัดต่อคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ครับผมนะเรื่องส่วนอุปกรณ์ตกปลาคันเบ็ดอะไรพวกนี้ผมก็ ไม่ค่อยอ่า จะ ใช้ของแพงเท่าไหร่นะใช้ของแบบพอประมาณนะครับผมมาเดี๋ยวมาแกะดูครับผมมา ว่ามันจะเป็นไงบ้างนะ เออ อืม ว้าว ต้องบอกก่อนนะ ชมคลิปแล้วนะครับ ถือว่าที่ทำทำคลิปตรงนี้นะครับอ่าดูก่อนนะครับก่อนตัดสินใจซื้อตามน้าเทิงเนี่ย นี่สองคัน มาเรียบร้อย สองคันครับผม ไม่มีอะไรละอือหือ นี่ครับ คันเบ็ดจีนครับผมนะ นี่ นี่ไง ยี่ห้อเดียวกันเลยนะ ตัวนี้มันเขียนว่า fish fishing rod นะ เออเหมือนกันเลยครับผมนะ นะนี่ก็มีคำว่า fish fishing นะฮะ เนี่ยครับผม อันนี้อะไรมีหรือเปล่า อ้าว <laughs> เฮ้ย โดนเลยอะโดนแล้วครับนะเทิงนะครับผมนะ ไม่เหมือนกันเลยนะครับผมนะ นี่อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับผมนะโอ้โหเดี๋ยวเรามาแกะดูครับผม โอเค แกะดูดีกว่าครับ โอ้โห อันนี้เป็นท่อนล่างของมันนะครับผมนะ เดี๋ยวดูก่อน นี่ไง ตัวนี้มีตัวหนังสือจีน ตัวนี้ไม่มีนะ เนี่ยครับผม สวย รีซีทก็สวยนะครับผมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เหมือนกันเดะนะครับผม เหมือนกันเลยนะครับผมเนี่ยครับ นะ เหมือนกันเลยนะครับผม รีซีทแล้วก็ด้ามจับอะไรเนี่ยครับ เหมือนกันนะ เออ ดูดิ คล้ายๆกันนะครับ ไม่ถึงถือกับว่าเหมือนนะครับผมนะ โอเคเลยนะฮะเนี่ย สุดยอด สองคัน เดี๋ยวดู ดูด้ามอันนี้บ้าง เนี่ย เนี่ย นะฮะ เหมือนกันนะครับ บอกแล้วคนละยี่ห้อนะ ไม่รู้เหมือนกัน เขาไปติดแบรนด์ติดยี่ห้อยังไงไม่รู้นะ ของจีนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ เออ หรือว่าข้ามมาประเทศไทย หรือว่ามาติดแบรนด์ของไทยอีกมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก่อนจะซื้อก็ตัดสินใจดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับผมนะ อืม มาดูท่อนปลายบ้างนะครับผม ท่อนปลายนะครับผม สองอัน อ้าว อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มันส่งมาอะไรมาให้เราเยอะแยะ เฮ้ย ว้าว ท่านผู้ชม โอ้โห มันส่งท่อนปลายมาให้ท่านผู้ชม เอ้ย ส่งท่อนปลายมาให้นะเทิงตั้งห้าอันนะครับผมนะ ผมสั่งเบ็ดสอง สองคันเองนะครับ นะ ส่งมาให้ตั้งห้าคันนะครับผมนะ ของลุงแดงก็ได้แล้วนะ ได้แล้วก็ไปตกปลากดเรียบร้อยนะ ไม่รู้ อืม ได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับผมนะฮะ นะฮะ ห้าคันนะครับผม ดูดิ เนี่ยท่อนปลายห้าคันครับ โอ้ ท่อนปลายห้าคัน โอเค แล้วเรามาเสียบดูนะฮะ เสียบดูนะ มันก็จะไม่ค่อยสุดนะ มันเป็นปกติของมันนะครับผมนะ เขาทำมาไว้แบบนี้นะครับ นะ เพื่อสำหรับ เอ่อ เผื่อมันจะหลวมๆนะ ในอนาคตนะครับผมนะ โอเค ใช้ได้เหมือนเดิมเลยนะ คัน ห้าฟุตนะครับ ห้าฟุตเท่าไหร่ไม่รู้นะห้าฟุตกว่าๆนี่แหละครับผมเนี่ย โอเคเหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ สุดยอดนะ เหมือนเลยนะครับ ราคาก็โอ้โห สองคันไม่ถึงพันนะครับผมนะโอเค นะ สุดยอดเดี๋ยวมาดูคันนี้ ทำไมมันถึงส่งมาให้เราเยอะนะครับปลายผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เฮ้ย สวมไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับผมนะ นี่แหละครับผมนะคันจีนนะ หลวมครับนะ ไม่เข้าละนะเฮ้ย อันนี้ก็ไม่เข้าครับผม ถึงว่ามันทำไมส่งมาเยอะนะครับผมนะ ส่งมาเยอะอ่ะส่งมาห้า ห้าอันน่ะปลายมันนะครับผมห้า ปลายคันนะครับห้าอันเลยนะครับห้า นี่ครับ ไม่ได้นะ ไม่ได้แต่คงไม่เป็นไรนะครับผมเราจะต้องเอาอ่าตรงเนี้ยนะ อ่าตรงที่เขาพันไกด์ตรงนี้นะครับพันตรงนี้นะฮะ เอาออกนะครับผมนะเพื่อ มันจะเข้าสุดๆนะน่าจะโอเคนะเฮ้ย อืมแปลกเหมือนกัน เดี๋ยวลองเอาคันที่หักดูนะครับ มันจะใส่ท่อนปลายได้หรือเปล่านะ โอ้โหพอดีเลยครับผมนะ สุดยอดพอดีเลยพอดีเป๊ะครับผมอืม เออ เท่ากับว่า ถือว่าโอเคนะ เบ็ดจีนนะ เออ ต้องมาลองครับผมนะ ต้องลองครับผม ต้องลองนะครับนะ ส่งมาตั้งห้าคันนะเดี๋ยวลองดู มันจะหักก็ช่างมันนะครับผมเพราะว่า เรา สั่งมาเยอะนะฮะ อือหือ ว้าว ว้าวเนี่ยฮะ action ของเขา โอเคไหม โอเคไหมฮะ โอเคไหมครับ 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 ปลาย solid นะอันเนี้ยนะโอเคครับผม นะ ว้าวสุดยอดเนี่ยฮะ <laughs> สองคันเนี่ยสองชุดเนี่ยนะครับอ่าไม่ถึงพันนะครับผมเก้าร้อยสี่สิบบาทนะครับผมนะก็ได้มาสองคันนะครับผมรู้สึกว่าคันนี้นะจะสวมไม่ได้เราจะต้องมาปรับแต่งนิดนึงนะครับผมนะแล้วก็ได้ท่อนปลายมาอีก เพิ่มมาให้อีก สามอันนะครับผม โอ้ได้ท่อนปลายฟรีอีกสามอันนะครับผมคันจีนนะ นะฮะสุดยอด เยี่ยม เดี๋ยวจะลองงัดให้ดูนะครับผม เดี๋ยวจะลองงัดให้ดูนะ อ่าครับผมเดี๋ยวจะลองมางัดให้ดูนะครับผมถ้าสมมุติว่า อ่าขวดน้ำเนี่ยนะ ใส่อ่า อันนี้ประมาณ ไม่ถึงลิตรนะครับผมนะประมาณ เก้าร้อยห้าสิบนะครับนะ ไม่ถึงไม่ถึงลิตรนะครับผมนะ ขนาดขวดนะครับแล้วก็ใส่น้ำเต็มนะสมมุติว่าอืมน่าจะเป็นปลาช่อนสักประมาณ เกือบสองโลนะครับผมสองโลนะ เนี่ยครับดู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 ว่า ลองมาดูว่ามันจะงัดขึ้นหรือเปล่านะครับผมนะมันเป็นคันอ่อนนะโอเค เดี๋ยวมาดู โอ้โห ยอด ว้าว โอ้ย ให้ดู action ยอดไอ้ ไอ้ ฮู้ ว้าว เป็นไงบ้างครับผมนะสำหรับ การรีวิว คันจีนของน้าเทิงนะครับผมนะ ก็ เป็นคันที่สั่งจาก ใน Shopee นะครับผมนะเป็นคันจากจีนนะครับผมก็มาลองรีวิวให้ท่านผู้ชมก่อนตัดสินใจซื้อนะครับผม ก็ อาจจะมีเสี่ยงบ้างนะครับผมของนะครับผมนะอย่างที่เห็นนะครับสวมคันไม่ได้นะครับผมนะ แต่ ไม่รู้เหมือนกันนะเขาก็ส่งมาให้อีก ท่อนปลายแถมมาให้อีกสามนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่าสำหรับ คนอื่นๆนะครับผมผมก็ถือว่าผมโอเคนะครับผม ก่อนตัดสินใจดูคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ขอฝากอีกนิดนึงนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ คันจีนนะครับสามชุด เอ้ยสองชุดนะครับผมแล้วก็คันเก่านะ เหมือนกันเด๊ะนะครับผมนะ อ่า ก็ YouTube ของน้าเธอก็นะ ก็อย่างว่านะครับผมก็ไม่มีก็ไม่ค่อยมีอ่าแบรนด์ อุปกรณ์ตกปลานะครับ ค่ายเบ็ดอะไรนะครับ มาสนับสนุนนะครับผมน้าเทิงก็เลยจะต้องหาซื้อหาจัดเองอะไรประมาณนี้ครับผมนะ ก็จะมาเล่นของแพงๆมันก็ไม่ค่อยมีสปอนเซอร์นะครับผมนะ ถ้า แบรนด์ไหนค่ายไหน <laughs> อยากจะ สนใจที่จะให้ผมนะครับน้าเทิงนะครับ เป็น สื่อให้นะครับผม สนับสนุนอุปกรณ์ตกปลานะครับ คันแล้วก็ รอกอะไรนะครับ ก็ยินดีนะครับผมนะ นะก็ ผมก็ รายได้ YouTube มันก็เพียงพอสำหรับ เข้าหมายตกปลานะครับผมซื้ออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะจะให้ผมไปเล่นของ หวือหวาชุดใหญ่ไฟกระพริบนะมันก็คงไม่มีโอกาสนะครับผมมีนะครับแต่ไม่อยากซื้อนะไม่อยากเบียดเบียนครอบครัวนะครับผมนะ ก็เก็บเอาเงินไว้ใช้ภายในครอบครัวดีกว่านะครับก็เลยหาใช้ของพวกนี้นะ ก็ผมทำคลิปบ่อยนะครับผมนะ วันหนึ่งก็สองสามทริปนะครับผม อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ สองสาม คลิปนะครับนะออกทริปบ่อยมากนะครับผมจะซื้อคันเบ็ดแพงๆนะครับไปตีปลาช่อนนะครับหมายวิ่งหมายอะไรนะมันคงไม่ไม่ไหวนะครับผมก็เลยหาเนี่ยครับอุปกรณ์แบบนี้นะ เพราะว่าเราทำคลิปบ่อยนะออกหมายบ่อยออกทริปบ่อยนะครับผมนะเข้าหมายบ่อยเราก็ต้องหาชุดที่มัน อ่า ถูกๆประหยัดนะมาใช้แล้วกันนะครับผมและอีกอย่างผมก็ไม่ค่อยดูแลนะอย่างกับรอกของผมนะใช้มาเป็นปีนะครับ ก็ยังไม่พังนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาละนะ ใครอยากจะสนับสนุนก็ ยินดีครับผมนะโอเคนะจบรีวิวนะครับผมโอเคครับผมสำหรับทริปนี้นะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ นะชุดจีนโอเคนะสำหรับน้าเทิงเจอกันใหม่ครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ สุดยอด ได้ละชุดตีปลาช่อน ไป